สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป่งอานแชนแนล ช่องที่พาคุณผู้ฟังไปรู้จักประวัติเทพเจ้าจีน รวมถึงประเพณีและวัฒนธรรมจีนต่างๆ ในรูปแบบพอดแคสต์ อี พี นี้เราจะพาท่านมาพบกับเทพเจ้าชั้นสูงอีกหนึ่งองค์ นามว่าเอี่ยนเทียนส่งเต หรือเอี่ยนเทียนส่งเต หรือส่งเตกง หรือเทพเจ้าตั่วเหล่าเอี๊ยะ แต่ก่อนที่ไปฟังประวัติ ขอความกรุณาคุณผู้ฟังกดไลค์กดแชร์ รวมถึงกดติดตามเราทุกช่องทางด้วยนะครับ ลิงก์แปะอยู่ใต้ description เรียบร้อย ถ้าคุณฟังพร้อมแล้ว เราไปรับฟังประวัติเทพเจ้าเอี่ยนเทียนส่งเตได้เลยครับ เอี่ยนเทียนส่งเต เอี่ยนเทียนส่งเต ส่งเตกง ตั่วเหล่าเอี๊ยะ หรือตัวเราเหย หรือเป้ยตี้ ทั้งหมดนี้คือพระนามของเทพเจ้าเอี่ยนเทียนส่งเตนั่นเองครับ ตามตำนานกล่าวว่าที่เมืองลกหง กึ่งตัง ประเทศจีน ยังมีชายหนุ่มรูปร่างกำยำผู้หนึ่ง ประกอบอาชีพเป็นคนค้าหมูและค้าวัว โดยเขาทำการฆ่าแล้วส่งไปจำหน่ายยังตลาด คืนหนึ่งเกิดฝันว่ามีนักพจน์เต๋ามาหาท่าน และบอกให้เขาวางมือจากการฆ่าสัตว์ได้แล้ว โดยนักพจน์ยังบอกกับเขาอีกว่าเขามิได้เกิดมาเพื่อการนี้ แต่เกิดมาเพื่อสร้างบารมี ควรหันมาบำเพ็ญธรรมและจะสำเร็จ เมื่อตื่นเช้าขึ้นมา ชายหนุ่มประหลาดใจกับฝันนั้น จึงปรึกษากับมารดาของตนเอง เพราะเขาเป็นบุตรกำพร้าบิดาเสียตั้งแต่วัยเยาว์ มีเพียงมารดาที่เลี้ยงดูอบรมเขามา ปกติแล้วมารดาของเขาเป็นคนใจบุญจิตใจมีเมตตา จึงเห็นด้วยกับความฝันของผู้เป็นบุตร ทั้งสองจึงตกลงยุติการฆ่าสัตว์ขายอันเป็นอาชีพที่พวกเขาทำมาเนิ่นนาน เมื่อตั้งใจบำเพ็ญธรรมไปได้ สามถึงสี่ วัน นักพจน์ที่นิมิตฝันก็มาปรากฏกายที่หน้าบ้าน ถามกับชายหนุ่มว่าเขาตัดสินใจเด็ดเดี่ยวที่จะบำเพ็ญพรตให้สำเร็จหรือยัง ชายหนุ่มตอบตกลงในทันที และจัดการรวบรวมทรัพย์สินต่างๆเป็นเงินก้อนไว้เลี้ยงดูมารดาผู้ชรา และเก็บข้าวของออกเดินทางตามนักพจน์ขึ้นไปบนเขาเพื่อบำเพ็ญ ด้วยความมานะตั้งใจหมั่นบำเพ็ญปฏิบัติ แต่การปฏิบัติก็ไม่มีความก้าวหน้าประสบผลสำเร็จแต่อย่างใด ศิษย์ที่มาใหม่ต่างสำเร็จไปก่อนเขา ทำให้ชายหนุ่มรู้สึกเสียใจท้อใจ วันหนึ่งจึงถามนักพจน์ผู้เป็นอาจารย์ว่า เขาจะมีวันสำเร็จธรรมบ้างหรือไม่ อาจารย์ก็ตอบแก่เขาว่า ตราบใดที่ภายในของเขายังเป็นสีดำอยู่ ก็อย่าถามถึงความสำเร็จเลย พอกลับมาถึงห้องพัก ชายหนุ่มครุ่นคิดอย่างหนัก อีกทั้งเสียใจและข้องใจในคำพูดของอาจารย์ที่ว่า ภายในของเขาสีดำนั้นหมายความว่าอย่างไร เพราะเขามีความตั้งใจหมั่นมาบำเพ็ญธรรมก็เพื่อความสำเร็จ ถ้าภายในคืออุปสรรค เขาก็ยินดีพลีชีพเพื่อบูชาธรรมที่จะสำเร็จนั้น เมื่อคิดได้ดังนั้น เขาก็คว้ามีดขึ้นมาคว้านท้องของตัวเอง ลากไส้และกระเพาะออกมา พอเครื่องในเหล่านั้นหลุดพ้นจากร่างของเขา เขาก็รู้สึกตัวเบาและบรรลุธรรมในทันที เนื่องเพราะอาชีพที่เขาฆ่าสัตว์มามาก ชายหนุ่มจึงต้องเอาชีวิตของตนเองเพื่อแลกกับธรรม และเพื่อทดแทนบาปเคราะห์กรรมที่มาเป็นอุปสรรคขัดขวางการบำเพ็ญให้สำเร็จ เมื่ออาจารย์นักพรตทราบเรื่อง จึงมาที่ห้องพักของชายหนุ่มและเข้าช่วยเหลือรักษาประถมพยาบาลชายหนุ่มจนหายเป็นปกติ โดยท้องของชายหนุ่มปราศจากลำไส้และกระเพาะ แต่มิได้เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิต เพราะฌานสมบัติแห่งธรรมหล่อเลี้ยงรักษาให้มีชีวิตอยู่ เมื่อสำเร็จธรรม อาจารย์นักพรตจึงเห็นสมควรให้เขาลงจากภูเขาไปโปรดผู้คน ก่อนจากกัน ท่านอาจารย์ได้มอบธงให้ชายหนุ่มผืนหนึ่ง โดยธงนั้นเป็นสีขาว ชายหนุ่มจึงจัดเตรียมสัมภาระลงเขา โดยเอากระเพาะและลำไส้ของตนที่ตากแห้งเก็บเอาไว้ติดตัวลงมาด้วย ครั้นเมื่อเดินทางถึงตีนเขา ได้ยินเสียงร้องเจ็บปวดของหญิงสาวจึงเข้าไปดู พบหญิงท้องแก่กำลังจะคลอดบุตร ชายหนุ่มจึงบอกแก่หญิงคนนั้นว่า ท่านเป็นผู้ชายและเป็นนักบวช มิใช่หน้าที่ที่จะมาช่วยการคลอดได้ แต่ได้มอบธงผืนที่อาจารย์มอบให้แก่หญิงคนนั้น เพื่อใช้รองรับเด็กทารกที่คลอดออกมา เมื่อหญิงคนนั้นคลอดบุตรออกมาอย่างปลอดภัยแล้ว จึงตัดสายสะดือเช็ดคราบเลือด ยกทารกน้อยขึ้นมาในอ้อมกอด หญิงคนนั้นจึงได้ขอบคุณชายหนุ่ม และส่งคืนธงที่เปื้อนเลือดคืนแก่เขาไป ชายหนุ่มจึงนำธงไปล้างที่ชายคลอง เมื่อธงแตะโดนผืนน้ำ น้ำในคลองก็เปลี่ยนเป็นสีดำทันที รวมทั้งธงของเขาก็กลายเป็นสีดำไปด้วย เขาไม่ได้ระวังในระหว่างที่ล้างว่ากระเพาะและลำไส้ที่เขาพกติดตัวมาด้วย ได้ตกลงไปในน้ำ เมื่อนึกขึ้นได้ ชายหนุ่มก็รู้สึกว่าดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องเก็บเป็นภาระในการรักษาอีกต่อไป ชายหนุ่มจึงลงเขาไปโปรดผู้คนจวบจนสิ้นวาระไขจากเมืองมนุษย์ หลังจากนั้นจึงได้ไปเสวยทิพย์ที่สวรรค์ โดยองค์เง็กเซียนฮ่องเต้หรือหยกอ๋องทรงเตเจ้าแห่งสวรรค์ได้ประทานยศให้เป็นผู้ตรวจการภพทั้งสามตำแหน่งเยี่ยนเทียนทรงเตหรือผู้พิชิตมาร โดยมีธงเทพองค์การสีดำเป็นธงอาญาสิทธิ์ ธงสีดำเป็นสัญลักษณ์ของท่าน เป็นธงบัญชาการของเจ้าหรือเทพ โดยมีอักษรอยู่ในธงอาญาสิทธิ์เฉียบขาด มีแม่ทัพทั้งห้าเป็นบริวาร เมื่อกล่าวถึงกระเพาะและลำไส้ที่ตกลงไปในน้ำ เกิดเป็นสัตว์ประหลาดสองตัวสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน และได้เข้าไปทำลายพืชพันธุ์กินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านเป็นอาหาร ชาวบ้านจึงบวงสรวงเซ่นไหว้เทพเจ้าให้มาคุ้มครอง เทพผู้พิทักษ์จึงรายงานต่อเง็กเซียนฮ่องเต้ เง็กเซียนฮ่องเต้จึงมีพระบัญชาให้ผู้พิชิตมารเยี่ยนเทียนทรงเตลงมาปราบสัตว์ประหลาดทั้งสอง เมื่อพบสัตว์ประหลาดจึงทราบว่าเป็นกระเพาะและลำไส้ของตนที่หล่นลงไปในน้ำ โดยมีปีศาจร้ายเข้าไปสิงสถิตอยู่นั่นเอง กระเพาะของท่านกลายเป็นเต่า ส่วนลำไส้กลายเป็นงู ท่านจึงกระโดดยืนเท้าข้างหนึ่งเหยียบเต่า เท้าข้างหนึ่งเหยียบงูเอาไว้ สยบสัตว์ปีศาจร้ายทั้งสองจนหมดฤทธิ์ ชาวบ้านเลื่อมใสจึงศรัทธาและสร้างศาลเจ้าและรูปเคารพขึ้นมา สัญลักษณ์ของท่านจึงกลายเป็นเท้าข้างหนึ่งเหยียบเต่า เท้าข้างหนึ่งเหยียบงู และธงของท่านเป็นสีดำ เอี่ยนเทียนทรงเตมีผู้คนกราบไหว้มาจนถึงปัจจุบัน โดยหน้าที่ของท่านหลักๆคือพิชิตมารดูแลปกป้องศาสนาให้ทำรงไว้ โดยลักษณะเด่นของกิมซินหรือรูปเคารพของท่านเป็นชายหนุ่มหรือชายมีอายุผมยาว บ้างก็มีหนวดบ้างก็ไม่มีหนวด บ้างใส่รองเท้าบ้างก็ไม่ใส่รองเท้าเหยียบบนหลังเต่าและหลังงู โดยถือว่าเป็นสัตว์ประจำกายของท่าน มือขวาถือดาบชิดแฉเกียมหรือกระบี่เจ็ดดาว ตามตำนานกล่าวว่าท่านได้ไปยืมดาบของหลีตงปิน หนึ่งในแปดเซียนมา โดยว่ากันว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ปล่อยมือออกจากดาบเล่มนี้ดาบนั้นจะกลับคืนฝักทันที มือซ้ายของท่านยกชี้ระดับหน้าอกไปยังท้องฟ้าหมายความว่าการบรรลุธรรมสำเร็จเต๋า บางบ้านก็มีใบหน้าสีแดง บางบ้านก็มีใบหน้าสีผิวปกติ บางบ้านก็มีใบหน้าสีดำ ท่านได้รับแต่งตั้งหลายพระนาม จนหลังสุดพระเจ้าเมงเซ่งจอได้สถาปนาท่านเป็น ปักเก็กทิน เตียนจินบูเอี่ยนเทียนส่งเต คนทั่วไปเรียกท่านว่าจินบูไตเต หรือเอี่ยนเทียนส่งเต หรือเฮียนเทียนส่งเต หรือส่งเตกง หรือส่งเตเอีย ท่านมีกองกำลัง สามสิบหก นายพล แต่ที่เด่นมีสี่ท่าน เรียกว่าสี่ไต่งวนโซย ได้แก่ กังหู้งวนโซย เตียวหู้งวนโซย เหล่าหู้งวนโซย และลิมหู้งวนโซย สำหรับวันแซยิดหรือวันรำลึกของท่าน ตรงกับวันขึ้น สามค่ำเดือนสาม ตามปฏิทินจันทรคติของจีนนั่นเองครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับประวัติเทพเจ้าเอี่ยนเทียนส่งเต หรือส่งเตกง หรือเจ้าพ่อเสือ ถ้าคุณผู้ฟังชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดกดติดตาม และติดตามเราทุกช่องทาง ลิงก์แปะอยู่ใต้ description เรียบร้อยครับ วันนี้ช่องเป่งอาน Channel ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ